เรามาอ่านคำที่มีสระเอือพร้อมกันครับ พร้อมครับ ผีเสื้อ จับดอกมะเขือ ผีเสื้อเกาะเสื้ออยู่ในเรือ เขาซื้อเนื้อให้ชาวเรือ แม่ปูเสื่อเพื่อเอื้อเฟื้อ ให้คนชรานั่ง การช่วยเหลือจุนเจือคนอื่นเป็นสิ่งดี เขามีเสื้อใส่อย่างเหลือเฟือ หนังสืออ่านเสริมทักษะอ่านคล่องอ่านเร็ว โดยสำลีรักสุธี ครูวิทยาฐานะ เชี่ยวชาญภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งภาคเรียนที่สอง